สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Zombie Night Terror นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่เคยอยู่บน PC มาก่อน และตอนนี้ก็มาอยู่บนมือถือเรียบร้อยแล้วนะครับ เกมนี้ก็จะให้เราแพร่เชื้อซอมบี้นะ มา เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับ เอาคนไหนก่อนดี เอาคนนี้แล้วกัน จงกลายเป็นซอมบี้ซะ โอเค แล้วก็คนนี้นะครับ อีกคนหนึ่ง เรียบร้อยแพร่เชื้อ นี่กัดมาเร็ว เรียบร้อยครับ ตอนนี้คนก็เริ่มรู้ตัวแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นข้างในบาร์นะครับ แพร่เชื้อ แพร่เชื้ออย่างเร็วเลย โอ้ my god สถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้าง ข้างในซอมบี้แบบระบาดเต็มเลยนะครับ เรียบร้อย โห คือบางคนก็ยังไม่รู้ตัวนะครับ ซอมบี้ระบาดขนาดนี้นะ ทำไมคนนี้มันหลบข้างในนี่เนี่ย เอาเข้าไปไม่ได้นะครับ โอ้ my god finish เราสามารถจบได้เลยนะครับ แต่ผมยังไม่จบนะ รอซอมบี้จัดการคนให้หมดก่อนนะครับ แต่ผมทำอะไรคนข้างในไม่ได้นะ โอเคครับ ฉีกเนื้อเป็นชิ้นๆ เอา กัดกินให้หมด กลายเป็นซอมบี้ให้หมด finish โอเค อันนี้ก็จบด่านแรกแล้วนะครับ เกมนี้ก็จะให้เราเล่นแบบนี้ไปเรื่อยนะครับ แพร่เชื้อไปเรื่อยนะ แล้วก็จะมีในเรื่องให้เราได้ดูนะครับ Damn มันทีวีมันใหญ่มากเลยนะ What is doing here? Turn it on. You turn it on. นายเปิดมันสิ โอเค เปิดทีวี รายการอะไรเนี่ย น่าจะเป็นข่าวอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ น่าจะเกี่ยวกับวัคซีนอะไรอย่างงี้นะ วัคซีนแพร่เชื้อซอมบี้นะครับ โอเค ยังไงต่อครับ เราสามารถเร่งความเร็วได้ด้วยนะครับ นี่ เร่งความเร็ว โอเค แพร่เชื้อใส่ซอมบี้คนนี้ แพร่เชื้อซอมบี้ใส่คนนี้ก่อนนะครับ คือคนนี้เขามีอาวุธนะ โอเค นี่ครับ คือเกมนี้เราไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ คือเราแค่แพร่เชื้ออย่างเดียวนะ แล้วก็ให้ซอมบี้จัดการคนนะครับ คือเราก็จะต้องวางแผนด้วยนะครับ อย่างเช่นการแพร่เชื้ออะไรแบบนี้นะครับ คือเราแพร่มั่วไม่ได้นะ เพราะว่ามันก็จะมีคนที่มีอาวุธนะครับ แล้วก็ต่อสู้กับซอมบี้ได้นะ เอาคนไหนดี คนนี้น่าจะมีอาวุธนะ เอาคนนี้เลยแล้วกัน โอเคครับ โดนไปแล้วหนึ่ง ยังไงต่อ อ่ะ สองคนนี้แล้วกัน เรียบร้อยครับ แพร่เชื้อไป ซอมบี้มาแล้ว ซอมบี้มาแล้วแพร่ไป เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ซอมบี้ระบาดหนัก พังเข้าไป ยังไงต่อครับ เอา เฮ้ย คนนี้มีปืนนะ ไม่รู้ว่าซอมบี้จะรอดหรือเปล่านะครับ เรียบร้อยหรือเปล่า ไม่นะ โอเค กัดอีกคนนึงเรียบร้อยครับ แพร่เชื้อเสร็จแล้ว มา ลุยไปเลย พังเข้าไป เอาขึ้นไปข้างบนเร็ว ข้างบนมีคนนะ โอ้ my god ตอนนี้ซอมบี้ยังลงข้างล่างไม่ได้นะครับ คือเราต้องฆ่าให้ครบแบบ 22 คนนะ ตอนนี้ฆ่าไป 13 แล้วนะครับ แพร่เชื้อ 13 คน โอเคครับ ขึ้นไปข้างบนนะ เฮ้ย ไปทางนี้ดีกว่า โอเค ปลดล็อกประตู เกมนี้ก็ถือว่าสนุกเอาเรื่องเลยนะครับ ถ้าใครเป็นคนที่ชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ หรือว่าแบบแพร่เชื้อซอมบี้เนี่ย ก็ลองดูเกมนี้กันได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่แบบเล่นเพลินดีนะครับ คือไม่ต้องคิดอะไรมากเท่าไหร่นะ แต่บางทีเราก็จะต้องคิดนะครับ เพราะว่าเกมนี้มันก็จะต้องใช้การวางแผนด้วยนะ คนนี้มีปืน เอาบุกเข้าไปเร็ว เอากัด เรียบร้อย คือผมงงมากเลยนะครับ เวลาที่ซอมบี้กัดผู้หญิงเนี่ย พอเป็นซอมบี้ปุ๊บเนี่ยกลายเป็นซอมบี้ผู้ชายเฉยเลยนะครับ คือผมงงมากเลยนะ ดูดิ ท่านผู้ชม คือไม่มีซอมบี้ผู้หญิงเลยนะครับ มันเกิดอะไรขึ้น What's going on โอเค ลงไปข้างล่างนะ โอเค ลงไป มาเร็ว อีกหนึ่งคนนะครับ ก็จะครบ 22 นะ แล้วเราก็จะจบเกมนี้ได้นะครับ จบด่านนี้นะ เอาซอมบี้ทำไมมันไม่เดินลงไปข้างล่างอะ โอเค เร่งเวลานะครับ เดี๋ยวมันจะช้าเกินไป มา ลุยเลย เอา โห ตรงนี้ดิ ไปเร็ว ลุยเลยเพื่อน ยังไงครับจังหวะนี้ เรียบร้อย โดนซอมบี้กระซวกไป finish จบด่านนี้แล้วนะครับ โอเค level complete มา ด่านต่อไปครับ ยังไงต่อ อันนี้ก็จะเป็นด็อกเตอร์นะ เกมนี้ก็จะมีเนื้อเรื่องให้เราได้ดูนะครับ คือผมงงมากเลยนะครับ คือเราข้ามเนื้อเรื่องไม่ได้นะ people โอเค ผมว่าไอ้ด็อกเตอร์คนนี้น่าจะเป็นตัวการนะครับ ไอ้คนที่ผลิตวัคซีนไวรัสนะ หรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเค Here we are random สุ่มโอเค ซอมบี้มาแล้ว มาถึงเวลาแก้แค้นครับ เดี๋ยวเราจะจัดการคนที่เป็นตัวการนะ หรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเค ขึ้นไปข้างบน พังมาเร็ว โอเค มาดูกันว่าเราจะจัดการด็อกเตอร์ได้หรือเปล่านะครับ โอเค เครื่องพังแล้ว ถึงเวลาลุย โอ้โห ระวังนะ โอเค ฉันกำลังหนี โอ้โห เรียบร้อยครับ ยามรักษาความปลอดภัยโดนไปแล้ว ต่อไปก็เป็นด็อกเตอร์ ไม่นะ เฮ้ย ไอ้ด็อกเตอร์มันจะใช้แผนนะครับ คือมันจะทำให้ซอมบี้ตกลงไปนะ ไม่นะ โอเค มาครับ อ๋อ คือเราสั่งการซอมบี้ไม่ได้นะครับ มันคืออะไรอะ เราขึ้นไปไม่ได้เหรอ อ๋อ คือผมงงมากเลยนะครับ คือเราใช้งานซอมบี้ไม่ได้นะ เอ้า ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เราจะให้ผมทำไงเนี่ย <laughs> ไม่นะท่านผู้ชม คือเราทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ โอเค DNA อ๋อ เรียบร้อยครับ <laughs> โอ้โห โดนฝ่ายด็อกเตอร์จัดการนะ คือเราล้างแค้นไม่สำเร็จนะครับ โอ้โห ซวยละ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม โอ้ย คือเราทำอะไรด็อกเตอร์ไม่ได้เลยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.